เมียฝรั่งจุกอกนอนน้ำตาตกทุกคืน EP 5 ค่ะ เพื่อนๆคะ อันต่อจาก EP ที่แล้ว EP 4 แม่สมศรีกะขอเท้าความหลังเนาะว่าพี่เพิ่นเป็นจั่งใดเป็นมาจั่งใดพี่คนนี้เป็นแม่สมศรีกะฮู้จักกะเคยฮู้จักเนาะเพื่อนๆคะอยากจะมาถ่ายทอด อยากจะมาบอก มาเล่าสู่กันฟังเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆ เพื่อนๆ FC ได้ติดตามกันเนาะว่า บ่มีหรอกค่ะเพื่อนๆคะบ่มีผู้ใดหรอกค่ะ ที่จะบ่อยากมีชีวิตที่สวยหรูที่จะบ่อยากมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็บ่มีผู้ใดคิดนำว่าอยากจะมาลำบาก ในชีวิตบั้นปลายที่อยู่ในต่างแดนเด้อค่ะเพื่อนๆคะแม่สมศรีขอเท้าความหลังนิดนึงพี่คนนี้เพิ่นแต่งงานกับฝรั่งเป็นคู่ที่แบบว่าสวีทหวาน เป็นคู่ที่แบบว่ามีความสุขแฮงหมู่ที่เห็นอ้อมข้างหมู่ที่อยู่รอบๆนี่พากันอิจฉาเพราะว่าแฟนฝรั่งเพิ่นเอาใจทุกๆอย่าง no prob ทุกๆอย่างก็คือ ขอให้เมียเอ่ยปากว่าอยากได้อิหยังแฟนฝรั่งบ่เคยมีปัญหาบ่เคยมีข้อโต้แย้ง support เมียทุกๆอย่าง แต่ว่าวันหนึ่งก็บ่มีผู้ใดเคยคิดว่า คู่นี้จะถึงเวลาที่จะเดินแยกทางกันเนาะพี่น้องคะขอเท้าความหลังนิดนึง พี่คนไทยคนนี้ก็อยู่นำกันกับแฟนฝรั่งมา10กว่าปีค่ะพี่น้องคะแต่เพิ่นบ่มีลูกนำกันเนาะเพิ่นบ่มีลูกนำกัน ฝรั่งก็มีลูกของเพิ่นแต่ว่าก็ใหญ่ไปแล้วใหญ่แล้วมีครอบครัวแล้ว พี่ผู้หญิงคนไทยคนนี้ก็มีลูกอยู่เมืองไทยสองคนค่ะพี่น้องคะบ่ว่าเรื่องอีหยังค่าใช้จ่ายอีหยังแฟนฝรั่งน่ะเพิ่นรับผิดชอบทุกๆอย่างค่ะพี่น้องคะเมียพี่คนไทยคนนี้มีหน้าที่แค่ปรนนิบัติสามี พี่คนไทยเพิ่นเอ่ยปากอีหยังพี่น้องคะแฟนพี่คนนี้เพิ่น support ทุกอย่างเว้าขึ้นเลยว่าภาษาพี่เพิ่นก็บ่ค่อยเก่งเนาะเพิ่นก็ได้งูๆปลาๆแล้วแฟนน่ะ แล้วแฟนของพี่คนไทยเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าให้บ่ได้แบบเขาเอิ้นว่าอิหยังบ่ได้แบบว่าผลักดันน่ะค่ะพี่น้องคะแม่บ่ฮู้ว่าแม่สมศรีใช้คำถูกบ่บ่ได้ผลักดันให้เมียเพิ่นตอนที่อยู่นำกันน่ะให้รู้ภาษาเพิ่มขึ้น เพราะว่าพี่คนไทยเพิ่นก็บ่ได้คิดว่ามื้อมื้อหนึ่งเพิ่นจะต้องมาใช้ภาษาอังกฤษเพิ่นจะต้องมาใช้ความรู้ ขวนขวายตัวเอง ที่ต้องดิ้นรนตัวเอง ในเมื่อมื้อหนึ่งเพิ่นออกมาอยู่คนคนเดียว แล้วเพิ่นภาษาเพิ่นก็ต้องไปเรียนรู้ เพิ่นก็ต้องไปนับต้นใหม่ ไปเริ่มต้นใหม่ โดยที่การเฮามาเริ่มต้นใหม่ โดยที่เฮาอายุ 40 ขึ้นไปแล้วพี่น้องคะ 40 ปลายๆ แล้ว มันยากเด้อค่ะพี่น้องคะ สมองเฮามันบ่แม่นว่า มันบ่ได้ว่าจะไหลลื่นเด้พี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะ อยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าพี่เพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ ตอนเพิ่นก็บ่มีลูกนำกันค่ะพี่น้องคะ เท้าความนิดนึง แม่สมศรีก็จะเริ่มสับสนแล้วค่ะพี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็สิเริ่มสับสนในคำเว้าเจ้าของ รักกันใหม่ๆ บอกเลยว่า อิหยังมันก็หวาน อิหยังมันก็ดี แม่นบ่คะ มันดีไปเบิดทุกอย่าง แต่พอมื้อหนึ่งมา ผู้ชายก็บ่ฮู้ว่า พี่คนไทยเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเรื่องมันเกิดจากอิหยัง อยู่ดีๆ แฟนเพิ่นก็เบิดฮักเพิ่นค่ะพี่น้องคะ เบิดฮักเพิ่นไปซื่อๆ เพิ่นก็หาจุดหมาย หาเหตุผลบ่ได้ว่าเป็นหยังแฟนเพิ่นคือเซาฮักเพิ่น คือแบบว่าเฉดหัวเพิ่นออกจากบ้าน ไล่ส่งเพิ่นจั่งซี้แหละค่ะพี่น้องคะ แล้วบัดตานี้ เพิ่นอยู่นำกันเนาะ เพิ่นอยู่นำกัน แต่ว่าก็มีหยังกันเด้พี่น้องคะ แต่ว่ามีหยังกัน แต่ว่าแยกห้องนอน จากความที่แล้วเนาะ ก็แยกห้องนอนแม่นอยู่ บัดตานี้ แฟนเพิ่น พี่คนไทยเพิ่นก็ตกลงกับ เพิ่นก็ยื่นข้อเสนอ เพิ่นก็คุยกัน เปิดอกคุยกันว่าเป็นหยังคือต้องไล่เพิ่นออกจากบ้าน ก่อนที่ฉันจะออกน่ะ แล้วฉันจะออกไปอยู่หม่องใด พี่คนไทยเพิ่นก็อ้อนวอนแฟนเพิ่นเนาะ ตอนนั้นก็ยังคิดว่าเป็นแฟนกัน ก็ยังคิดว่าจั่งใดก็ต้องกลับมา จั่งใดก็จะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพิ่นก็ยังคิดในทางที่ดี เพิ่นก็อ้อนวอนแฟนเพิ่นทุกมื้อทุกมื้อ แต่ก็นอนนำกันทุกมื้อเด้ค่ะพี่น้องคะ พอมีหยังเพิ่นมาเล่าให้ฟัง พอมีหยังกันเสร็จก็แยกห้องคือเก่า เพิ่นก็สิไปนอนในห้องนอน ฝรั่งนี่ก็สิไปนอนอยู่หน้าทีวี ก็ใช้ชีวิตอยู่นำกันจนว่าเพิ่นได้แฟลตค่ะพี่น้องคะ พอเพิ่นได้แฟลตจากรัฐบาล เพิ่นก็แยกตัวออกมา แยกตัวออกมา ก็มาอยู่ตัวคนเดียว นั่นแหละค่ะ แม่สมศรีจั่งค่อยฮู้ว่าเพิ่น มาฮู้ข่าวเพิ่นทีหลังตอนที่เพิ่นแยกโตออกมา มาอยู่แฟลตรัฐบาลแล้ว ก็ไปพ้อกันอยู่วัดค่ะพี่น้องคะ เอ้า ก็ได้มาฮู้เรื่องราวว่า เอ้า เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น เพิ่นก็ได้มาเล่าให้ฟังว่า ชีวิตเพิ่นอยู่ในช่วงที่ว่ากราฟชีวิตตกต่ำ แฟนไล่ออกจากบ้าน เรื่องเป็นมาจั่งซั้น เรื่องเป็นมาจั่งซี้ ไปเมืองไทย ตอนที่ว่าญาติเสีย ตอนที่ว่าพ่อเพิ่นเสีย แฟนก็ซื้อตั๋วให้กลับเมืองไทย แต่ว่าบ่ได้ซื้อตั๋วขาไปเด้อพี่น้องคะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อตั๋วขากลับ เพิ่นก็บ่ได้คิดอิหยัง เพิ่นก็คิดว่ากลับมา เดี๋ยวจั่งค่อยโทรมาหาแฟน ให้แฟนซื้อให้ แล้วจั่งค่อยจะกลับมา พอบัดตานี้พอเพิ่นไปเมืองไทยแม่นบ่คะ แล้วบัดตานี้สิโทรมาติดต่อแฟนทางนี้โทรบ่ได้ เพราะว่าแฟนเขาเปลี่ยนเบอร์เนาะ เขาเปลี่ยนเบอร์ จบไป ตานี้เพิ่นได้ตั๋ว เพิ่นก็มาเล่าให้ฟังแหละค่ะ เพิ่นก็มาเล่าให้แม่สมศรีฟังเบิดทุกอย่างว่าเรื่องอิหยังมันเป็นจั่งใด แม่สมศรีก็อยากจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฮู้ได้เห็นกันนี่แหละ พอเพิ่นได้แฟลตรัฐบาล เพิ่นก็ย้ายโตออกมา มาโตคนเดียวเด้อพี่น้องคะ บ่ได้มีอันห้องที่ว่ารัฐบาลเขาหาให้เป็นห้องโล่งๆเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ เตียงนอนอิหยังก็บ่มี อิหยังก็บ่มี ก็ต้องไปดำเนินเรื่องขอ เขาก็สิมี voucher เขาก็สิ รัฐบาลทาง council เขาก็สิมีคูปองให้เนาะ เขาสิให้เฮาเบิก เขาก็สิหาเตาแก๊สให้เฮา เขาสิหาเครื่องซักผ้าให้เฮา เขาสิหาที่นอนให้เฮา แต่ว่าบ่แม่นว่าเขาก็สิเบิ่งกำลังทรัพย์เฮาเด้ คันเฮามีกำลังทรัพย์ เฮาก็ไปซื้อเอง แต่ว่าคันเฮาบ่มี เขาก็สิให้เป็นคูปอง ให้เฮาไปแลกซื้อเอา บางทีเฮาก็ไปหาซื้อเอาอยู่ เขาเอิ้นว่าร้าน charity ร้านของมือสองค่ะพี่น้องคะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าของพังของฮ้างของหยัง ของก็ยังใช้ได้ดีๆอยู่ พอเพิ่นได้คูปองแล้วก็ไปแลกซื้อเนาะ แต่ว่าเขาบ่ได้ให้เป็นเงินสดเด้อค่ะพี่น้องคะ เขาก็ให้เป็นคูปองมา เพิ่นก็ไปแลกซื้อเอา เพิ่นก็ไปได้เตียงนอนมา เตียงนอนก็บ่ได้ว่าเป็นเตียงนอนใหญ่อิหยังเนาะ เพิ่นก็ไปเอาเตียงนอนมา ไปได้ตู้เย็น ไปได้ตู้เย็นก็บ่ได้ตู้เย็นใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง ตู้เย็นพอแบบว่าให้ได้มาแช่ผัก แช่หมู แช่ไก่ที่เพิ่นซื้อมาเนาะ ก็ได้เตา ไปได้อันเตาแก๊ส เป็นเตาแก๊สที่มันมีเตาอบพร้อมเนาะพี่น้องค่ะ อยู่นี่เวลาเขาขายเตาแก๊สก็สิมีเป็นเตาอบพร้อม มาพร้อมค่ะ เป็นเตาหุง แล้วก็เพิ่นก็ไปได้อัน เขาก็สิปูพรมให้พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ตอนที่เพิ่นได้แฟลต แม่สมศรีก็ได้ไปเบิ่งเนาะ ก็ได้ไปซอยเหลือเพิ่น ก็ได้ไปจัดนั่นจัดนี่ซอยเพิ่น ไปตกแต่งห้องอิหยังซอยเพิ่น เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวมาจั่งซั้น โดนเติบอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่ายังถือทะเบียนสมรสอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าทะเบียนสมรสนี่แหละ เพิ่นหวงทะเบียนสมรสเพิ่นแฮง เป็นหยังคือว่าหวง นี่แหละค่ะ ทะเบียนสมรสนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ที่เพิ่นบ่ยอม เพิ่นก็มาปรึกษาแม่สมศรีอยู่ว่า เพิ่นอยากหย่า แต่ว่า การที่เพิ่นจะเซ็นใบหย่า เพิ่นอยากให้อิหยังบ่ติ มันมีค่ะพี่น้องคะ มันมีเหตุผล มันมีเหตุผลที่ว่า เป็นหยังเพิ่นคือบ่ยอมเซ็นใบหย่า เป็นหยังบ่ติ ติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องคะ เรื่องนี้มันมีอิหยัง มันมีอิหยังซ่อนเงื่อน มันมีอิหยังหลายเรื่องหลายราว มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต่อพี่น้องคะ เรื่องในครอบครัว เรื่องที่ว่าคนสองคน แล้วมีมือที่สามเข้ามาหากันนี่พี่น้องคะ มันบ่แม่นว่าง่ายๆ เนาะ นี่แหละค่ะ ผู้หญิงไทย การที่เฮามาอยู่ในต่างแดน อย่างแรกเฮาก็ต้องฮู้กฎหมายบ้านเมืองเขา อย่างที่สอง ภาษาเฮา เฮาก็ต้องได้ เพราะว่าคันเวลาเกิดเรื่องฉุกเฉินเรื่องหยังมาพี่น้องคะ เวลาเฮาจะไปติดต่องาน ติดต่อหน่วยงานต่างๆ ที่เขาจะมาซ่อยเหลือเฮาได้เนี่ยพี่น้องคะ เฮาก็ต้องได้นิดๆ หน่อยๆ บ่ต้องว่าเก่ง แต่ว่าขอให้ได้จักหน่อยนี่แหละค่ะพี่น้องคะ แล้วหมู่ค่ะพี่น้องคะ หมู่น่ะ ตอนที่เฮามีเงินค่ะ มีแต่คนหอมหุ้มล้อมเฮา พอเฮาเป็นหัวเดียวกระเทียมลีบค่ะพี่น้องคะ ปล่อย บ่ไปบากหน้า พี่เพิ่นไปบากหน้าขอความช่วยเหลือจากผู้ใดก็บ่ได้จักคนค่ะพี่น้องคะ ติดตามตอนต่อไป เผ็ดมัน จั่งซี้เลยพี่น้อง